ในเรื่องชุมชนเป็นสุขเนี่ยเราพยายามที่จะนำเสนอว่า ถ้าชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะมันก็จะทำให้ชุมชนนั้นๆเนี่ยจะเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง
ส่วนใหญ่เราจะรวมกันเนี่ย ต้องรอให้ปัญหามันเกิดก่อนคือต่างคนต่างอยู่ ตัวใครตัวมันเกิดปัญหาปั๊บ ค่อยรวมกันรวมกันเสร็จปัญหาก็แยกย้ายก็เหมือนเดิมทุกอย่างมันก็จะเหมือนเดิมมีวิธีคิดก็กลับกันย้อนกลับมาคือทำไมต้องรอให้เกิดปัญหาแล้วค่อยรวมกันในเมื่อศักยภาพทุกคนมันสามารถรวมกันแล้วก็รู้อยู่แล้วว่ารวมกันแล้วมันจะได้สิ่งดีๆขึ้นมา
วิธีคิดแบบชุมชนเป็นสุขก็คือการคิดถึงคนที่อยู่ร่วมกันกับเรานะคะแล้วก็พยายามทำให้ทุกคนได้ประโยชน์นะคะอย่างยั่งยืนนะคะโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร
ถ้ามันเป็นอย่างนี้ได้ขยายผลไปได้เรื่อยๆเนี่ยก็จะจะดีกับประเทศ นั่นคือสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นคือพึ่งพาตัวเองได้ อันนี้การพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยพี่ว่ามันเป็นหัวใจหลักของของเศรษฐกิจพอเพียง